อันนี้ชาโจนะคะชาโจก็ประธานบริษัท นะชาโจ โคโนโชรุยโนนิฮงโงนะไทโง ฮงยาคุชิเตคุดาไซ ฮิโชก็คือเลขาเนาะ เลขาก็บอกให้วาการิมาชิตะ คราวนี้มาดูความหมายกันก่อนเนาะโชรุยก็คือ เอกสารนะ นิฮงโงก็ภาษาญี่ปุ่นเนาะ อันนี้มีโนะเชื่อมปุ๊บแล้วก็ต้องแปล อย่างนี้ไปเลยนะคะหลังไปหน้าเนาะก็จะแปลว่าอะไรภาษาญี่ปุ่นในเอกสารนี้ภาษาญี่ปุ่นในเอกสารนี้ตรงนี้ทั้งก้อนนี้ถือว่าเป็นนามตัวหนึ่งนะคะเป็นนามตัวหนึ่ง ถัดมาไทโงนะอันนี้โงนะไทโง โงเนาะอันนี้คือภาษาไทยนะภาษาไทยก็เป็นนามอีกตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็มานี้ฮงยาคุชิเตคุดาไซฮงยาคุแปลว่าแปลนะวิธีการใช้คำว่าฮงยาคุจะเป็นแบบนี้นะฮงยาคุชิมัสนะฮงยาคุนี้ก็ มาจากฮงยาคุที่แปลว่าการแปลใส่ชิมัสก็เป็น verb ก็แปลว่าแปลนะคะ สมมติเอาอย่างนี้แล้วกันแปลแปล A เป็น B แล้วกันเนาะ แปล A ให้เป็น B นะคะ A เนี่ยเป็นกรรม เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างนี้นะคะ A อย่างนี้นะ แปลให้มันกลายเป็น B นะ B ก็จะเป็นอันนี้แล้วก็จะเป็นนี้นะคะ B นี้ A โอฮงยาคุชิมัสหรือเราสามารถสลับที่กันได้นะตรงเนี้ยสลับที่กันได้ก้อนเนี้ยสองก้อนเนี้ย อาจจะเอา A มาไว้ข้างหน้านี้ก็ได้นะ A O B นี่อย่างนี้ก็ได้ก็เหมือนกันนะคะความหมายเดียวกัน ใช้แบบไหนก็ได้นะเพียงแต่ว่าแปลอะไรเนี่ยสิ่งที่เราแปลมันเนี่ยจะเป็น โอนะ ส่วนภาษาปลายทางที่เราจะแปลให้มันไปเป็นอันนู้นก็จะเป็นนี้ไปอ่ะมาดูอันนี้ว่าเราแปลอะไรเป็นอะไรนะคะอันนี้นายบอกว่าอะไร ภาษาญี่ปุ่นในเอกสารนี้ ให้ไปแปลเป็นภาษาไทยถูกไหมนะต้องแปลอันนี้เนาะอันนี้ต้องเป็นกรรมนะคะ เพราะว่ามันมีคำว่าโคโนะโชรุยโนะนิฮงโง ภาษาญี่ปุ่นในเอกสารนี้ช่วยไปแปลให้มันเป็นภาษาไทยหน่อยงั้น เราแปลอะไรแปลญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นตรงไหนตรงนี้จะเป็นโอแล้วเราแปลไปเป็นภาษาไทยภาษาไทยก็จะเป็นนี้แทนนะคะงั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ สามนะคะ เออ คราวนี้ก็มีคนสงสัย อ้าว แล้วอย่างนี้เป็นนี้ตรงนี้ได้ไหม อันนี้เป็นโอได้ไหม ถ้าอะไรเงี้ยเราลองแปลดูนะ ถ้าเราใส่นี้ตรงนี้เราใส่โอตรงนี้เนาะ มันจะแปลว่าอะไร ช่วยแปลภาษาไทย นะ อันนี้คือกรรมถูกไหม ถ้าเราใช้โอนะ แปลภาษาไทย ไปเป็น ภาษาญี่ปุ่นในเอกสารนี้ งงไหม ใช่ไหม เพราะว่าเจตนาของนายคือมีเอกสารยื่นมาให้เราอันนึงอะแล้วก็เนี่ยเอาเอกสารนี้ไปแปลหน่อยสินะคะถูกไหม เพราะฉะนั้นเอกสารเนี่ยมันจะเป็นกรรม นะคะ อันนี้จะเป็นกรรมเนาะ ก็เป็นโอไป แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ ก็เป็นภาษาปลายทางก็จะเป็นนี้ไป โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของคำว่าฮงยาคุนะฮงยาคุชิมัสแปลว่าแปลนะคะ